สมาคม HASLA ก็เป็นสมาคมที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเป็นแกนกลาง ในการที่จะดูแลเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยก็คือสมาชิกที่มีเนี่ยจะมีครบวงจรนะจะมีทั้งผู้ผลิตมีทั้งขนส่งมีทั้ง ผู้ที่ทำ service ทั้งหมดนะก็คือจุดใหญ่ก็จะเป็นแกนกลางเพื่อที่จะ แนะนำทางราชการและก็แนะนำทางสมาชิกเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆถ้าสมาชิกมีเราก็จะรวบรวมปัญหาทั้งหมดเพื่อที่จะปรึกษาหารือกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือว่าถ้าทางกระทรวงอะไรต่างๆจะออกกติกาออกอะไรต่างๆบางทีก็มักจะปรึกษาเราก็เป็นแกนกลางถ้าแต่ละบริษัทแต่ละ แห่งจะไปคุยกันเองเนี่ยมันก็จะเป็น individual เกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะจะรวบรวมเอาปัญหาที่น่าจะดีน่าจะเหมาะสมส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปทางด้านของความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนทั้งหมดอันนี้เป็นแกนเป็นแกนตั้งเลยนะฮะและหลังจากนั้นเราถึงจะมาดูแลดูที่ว่าอันไหนที่จะทำมาได้บางอย่างกฎกติกาที่ออกมาแล้วจะเห็นได้ว่าบางครั้งปฏิบัติไม่ได้มันก็เลยทำให้สิ่งที่ออกมาไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆศึกษาดูว่าจะทำกันอย่างไรต่างๆเพราะว่าการทำธุรกิจนี่ มันจะเอาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็ในขณะเดียวกัน cost สูงมากมันก็ไม่ work ก็ต้องมาดูที่เหมาะสมแล้วค่อยเป็นค่อยไปซึ่งอันนี้ใน HASLA เองก็จะมีคณะกรรมการมีอะไรต่างๆมีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่ ทุกสาขาทุกด้านเราก็สามารถที่จะให้เขามาช่วยในด้านนี้ได้แล้วก็รวบรวมข้อมูลป้อนให้ทางภาครัฐทางภาครัฐก็จะ ปรับปรุงอะไรต่างๆหรือบางทีทางรัฐมีอะไรที่จะต้องดำเนินการเราก็จะเอานั้นมาขยายเรียกประชุมก็คุยกันปรึกษาหารือกันอันนี้ก็เป็นการ communicate two way ครับผม ล่าปัจจุบันนี้ก็จะมีทั้งขนส่งนะฮะแล้วก็มีทั้ง manufacturer แล้วก็มีขนส่งแล้วก็มี service นะฮะรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดรายนะฮะ manufacturer สักสามสิบกว่า แล้วก็ในขณะเดียวกันขนส่งก็สามสิบกว่าสี่สิบกว่าแล้วก็ provider อีกประมาณหกสิบกว่าทั้งหมดเรามีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะประมาณ ที่นี้ก็คือว่าทุกสมาคมเราก็คุยกันไม่ว่าจะเป็นเปโตรเคมีกลุ่มเคมีอะไรต่างๆเพราะอย่างที่ว่าผมเองก็เป็นกรรมการเป็นสมาชิกอยู่ หลาย หลายแห่งหลายกลุ่มนะเป็นกรรมการอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอพูดถึงโลจิสติกเกี่ยวกับวัตถุอันตรายปั๊บเนี่ยคนก็มักจะบอกให้เอาอันนี้ส่งให้ HASLA ไป work อะไรทำนองนี้ซึ่งหลายต่อหลายอย่างเราก็มีการคุยกันไม่ว่าโลจิสติกของสภาก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ถือว่าเราทำงานร่วมกันนะฮะถ้าเป็นด้าน ดี จี โดยเฉพาะเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะส่งมาทาง HASLA ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าเรือเรื่องของการขนส่งอะไรต่างๆ warehouse อะไรต่างๆนี่ก็ HASLA เองก็จะช่วยเหลือให้เพราะฉะนั้นการทำงานเรานี้ก็ ไม่ได้ขัดกับใครร่วมมือกันตลอดโดยเฉพาะเราจะหนักไปทางด้านนี้ ครับ HASLA เนี่ยเราตั้งมาเนี่ยนะรู้สึกว่าถ้าผมไม่ผิดก็ตุลาสองห้าสี่หกก็ประมาณ แปดปีแล้วนะฮะซึ่งเราก็เน้นหนักที่สุดคือความรู้และ ต่างๆที่จะต้องหามาให้กับ โดยเฉพาะทางด้านของผู้ที่ทำธุรกิจด้านนี้แม้กระทั่งแม้กระทั่งการขนส่งการขับรถการดูแลเช่นจะเห็นต่างๆป้ายต่างๆเครื่องหมายต่างๆของวัตถุอันตรายเราก็มีการ train มีการสอน และเราก็จะสามารถที่จะ communicate กับไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะการฉุกเฉินเราก็จะซ้อมกันยังไงเพราะฉะนั้นการ education ต่างๆเนี่ยถ้ามีกฎหมายมีกติกาใหม่ออกมาเราก็จะเรียกประชุมแล้วก็ให้ทุกคนปฏิบัติตามแก้ไขเพราะฉะนั้น education เนี่ยและยิ่งปีนี้เราก็ ตั้งนโยบายใหม่ว่าเราเน้นหนักไปทางด้านของวิชาการให้มากขึ้นเพราะว่า เรื่องของป้องกันอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ย step by step เท่าที่เราดูเกี่ยวกับขนส่งวัตถุอันตรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย tendency หรือ accident ที่เกิดบนท้องถนนเนี่ย น้อยลงนะอันนี้สถิติค่อนข้างจะดีน้อยลงแล้วก็ในขณะเดียวกันถึงแม้มันจะเกิดการรั่วไหลก็ไม่ค่อยจะมีน้อยลงมากเพราะฉะนั้นเราก็ตอนนี้อันนี้ถือว่าเราปฏิบัติตามนี้ไปเราก็จะเน้นหนักไปทางด้านของวิชาการอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็อาทิตย์หน้าเราก็จะมีประชุมก็จะวางแผนด้านนี้กันต่อไปให้ผู้จัดการเริ่มวางแผนแล้วเราจะทำด้านนี้ให้มากที่สุด หนึ่งในนี้เนี่ยเราจะมีก่อนที่จะเกิด HASLA เนี่ยก็คือเรามีคาทิแมก คือ Chlor Alkali Transport Mutual Aid Group เนี่ยเป็นการ เซ็นบันทึกร่วมกันระหว่างผู้ผลิตคลอแอลคาไลทั้งหกรายในประเทศไทยเลยและหกรายนี่หกชาติด้วย นะฮะจะเป็นทั้งเบลเยียมอินเดียไทยจีนนะ แล้วก็ อเมริกันรวมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเพื่อความช่วยเหลืออย่างเดียวนะและระบบนี้เราก็พัฒนาไปไกลนะแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่หนึ่งในส่วนของ HASLA ซึ่งเราจะมีระบบ passbook เราจะมีเหมือนพาสปอร์ตนะรถคันไหนไม่มี passbook ตัวนี้ไปโหลดของไม่มีโรงงานไหนจะโหลดของให้เลย และรถคันนี้จะต้องถูกตรวจตาม passbook จะมี auditor มีอะไรตรวจทุกปีนะถ้าและคนที่ตรวจนี่จะต้องผ่านการอบรมเนี่ยอันนี้นี่คือสิ่งที่เราดำเนินการมาสิบปีแล้วอันนี้เกิดก่อน แล้วก็กำลังจะ apply ไปกับไอ้ product อื่นๆซึ่งอันนี้เป็นที่พูดกันมากและต่างประเทศเองก็พยายามนำสิ่งนี้ไป ใช้งานผมได้เคย explain เกี่ยวกับของพวกนี้ให้แม้กระทั่ง chloralkali ของ European มาประชุมเมืองไทยหรือว่าผมไปอธิบายในญี่ปุ่นก็ไปอันนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยที่สุด เวลามันเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ความเสียหายมันจะได้น้อยลง การแก้ไขมันจะได้เร็วขึ้นและรถก็ได้มาตรฐานนะอันนี้อันนี้เราพยายามจะให้เป็นในกลุ่มของ HASLA ทั้งหมด ครับ ที่เราพูดกันจริงๆ HASLA เองส่วนใหญ่ที่ขนส่งวัตถุอันตรายกันตรงนี้เราจริงๆก็เราก็พยายามเราก็ทำการขนส่งทางบกซะมากกว่าของเรานะฮะส่วนใหญ่ในบ้านเราไอ้ทางน้ำนี่ ไอ ดี จี เอ็ม Code ทางเรือเนี่ยมันก็จะมีอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะพูดกันที่ขนส่งทางบกนะซึ่งเราก็พยายามปฏิบัติตาม กติกาตามกรมโรงงานที่แบ่งออกมาเป็นสี่คลาสมีอะไรต่างๆไอ้มีเก้าคลาสมีอะไรต่างๆบ้างนี่เราก็พยายามทำพยายามสอนตามนั้นหมดส่วนที่จากเมืองนอกมีมาเนี่ยซึ่งคราวที่แล้วก็มีปัญหาแล้วก็ทำให้โหลดของกันไม่ได้ซึ่งเราก็ได้เคลียร์กับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยกติกานี่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าภาครัฐเองก็ดีมากนะฮะมีอะไรก็ตามเนี่ยก็ปรึกษาหารือกันก่อนที่จะออกมาเป็นกฎเป็นเกณฑ์เช่นเมื่อก่อนนี้ออกมาเป็น ต้องป้องกันมีประกันภัยวัตถุอันตรายสามสิบล้าน แต่ว่าปรากฏว่าปฏิบัติจริงๆแล้วไม่มีบริษัท insurance ไหนรับได้ในรายละเอียดผลสุดท้ายก็ต้องยกเลิกไปก่อนนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ทิ้ง เราก็มาปรับปรุงกันใหม่ตั้งคณะกรรมการใหม่คุยกันไป จนในที่สุดเราก็สามารถทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ประมาณห้าล้านถึงสิบล้านนะสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะความเสียหายรถรถเราไม่เกี่ยว แล้วอันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่คณะกรรมการวัตถุอันตรายแห่งชาติกำลังประชุมอยู่ถ้าตัวนี้ออกมากรมธรรม์ก็เตรียมเสร็จแล้วถ้าตัวนี้ออกมามันก็จะเป็นสิ่งที่มั่นคง สำหรับประชาชนสำหรับสิ่งแวดล้อมถ้ารถเราไปทางไหนเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ทำการทรีทเมนต์อะไรต่างๆได้ทันทีเพราะว่าประกันจ่ายแน่นอนและประกันก็ไม่ต้องหาคนผิดด้วยจ่ายทันทีอะไรทำนองนี้มันก็จะทำให้ความเสียหายน้อยลง และอีกอย่างหนึ่งทาง HASLA เองก็มีส่วนร่วมมากในการศึกษากับสนขเรื่องของ route ต่างๆที่รถขนส่งวัตถุอันตรายควรจะวิ่งควรจะหลบเส้นไหนควรจะไปเส้นไหนอันนี้เราได้ทำการศึกษาแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามจะให้ใช้ จี พี เอส ทุกคัน เพื่อที่จะมีอะไรเกิดขึ้นมามัน real time แล้วก็รู้ location มันจะได้ไปแก้ไข ซึ่งอันนี้ก็ได้ผลนะฮะเราก็อยู่ร่วมกับสนข ดูแลด้านนี้แล้วก็ศึกษาด้านนี้มาตลอด เพราะฉะนั้น route ไหนถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรจะให้วัตถุอันตรายวิ่งเราก็ช่วยกันดู แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีๆมาห้าม คือมีเหตุมีผลทุกอย่างก็รู้สึกว่า จะช่วยได้ดีพอสมควร แปด ปีที่ผ่านมานะ ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้น จากนี้ไปประสบการณ์จะสอนเราว่าเราควรจะไป direction ไหน แต่ก็สบายใจอยู่อย่างที่ภาครัฐก็ไว้เนื้อเชื่อใจเรา มีอะไรก็ยอมรับ อย่างถ้าทางด่วนนี่เราสามารถโชว์ป้ายเราขึ้นได้เลย เขาก็ยอมรับเรา